ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาไม่เคยรักใครมากเท่าคุณ คุณกำลังจะถูกตกหลุมรัก เออ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้เจ็ดดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวเจ็ดดาบ บางทีอาจจะต้อง move on จากบางสิ่งบางอย่าง หรือการได้ไปล่วงรู้ความจริงอะไรเข้านะครับ ซึ่งยังมีผลน่าจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้นะ แล้วก็แปดดาบ Eight of Swords อะไรกันเนี่ยเจ็ดดาบแปดดาบ คุณไม่ต้องกลัวแปดดาบเจ็ดดาบนะครับ ผมมองว่าคุณเคยมีปัญหาชีวิตอยู่ที่เป็นเรื่องที่คิดไม่ตกในอดีตที่ผ่านมานะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นในลำดับถัดไป อืม ฮ่าฮ่า ดีใจด้วย The Fool ว่าแล้วว่าจะต้องดีขึ้น นับจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะเคยมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับการคลี่คลาย เออ จะชีวิตจะสุขสบายขึ้นสบายใจมากขึ้นนะครับ บอกแล้วว่าไม่ต้องกลัวดาบทั้งหลายนะ จะได้รับการคลี่คลาย สบายอกสบายใจมากขึ้นแน่นอน ชัดๆเลย The Death การเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้ว คุณไม่ต้องกลัว Death นะครับ เดี๋ยวมาดูใบขยายกันนะ เอ่อ อือหือ นี่ไงล่ะ ราชินีถ้วย Queen of Cups การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะเป็นที่รักอย่างมากของใครบางคนหรือหลายคนด้วย เอ้า นะ แล้วก็ โอ้ สองไม้เท้า Two of Wands ความคาดหวังได้ถึงอนาคตที่ดีนะครับ จะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่คาดหวังถึงอนาคตตัวคุณเอง หรือเป็นฝั่งเขาที่คาดหวังจะมามีอนาคตที่ดีร่วมกับคุณก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands คนนี้มุ่งมั่นตั้งใจมารักคุณ เขาไม่เคยรักใครเท่าคุณ เขาจะมาตกหลุมรักคุณนะครับ มีโอกาสเจอกันจากหน้าที่การงานก็ได้ หรือกิจวัตรประจำวันก็ได้เช่นกัน แล้วก็โหแปดไม้เท้า Eight of Wands ยินดีด้วย ทุกๆอย่างกำลังจะก้าวหน้าจากนี้ไป ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวการงานการเงินรวมถึงความสัมพันธ์นะครับ และโดดเด่นเรื่องความสัมพันธ์มากตามหัวข้อเลยนะ ก้าวหน้าพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้แน่ๆ แล้วก็ อืม Justice จะได้สิ่งที่ควรได้ อ่า รอคอยสิ่งใดอยู่จะได้ โอ้ The Magician สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ การงานการเงินชีวิตส่วนตัวรวมถึงความสัมพันธ์คนคนนี้รักคุณมากเขาจะมาตกหลุมรักคุณตามหัวข้อเลยพลังงานวันนี้ค่อนข้างดี แม้จะมีไพ่ที่ดูเหมือนจะเสียแต่ไม่ต้องกลัวเพราะมีไพ่ดีนะครับนะเอ่อ เจ็ดดาบแปดดาบที่ผ่านมา คุณเคยมีปัญหาหนักอกหนักใจใดๆหรือไม่เรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวทรัพย์สินส่วนบุคคลทรัพย์สินของครอบครัวอะไรแบบนี้หรือแม้แต่เคยมีคดีความมีการทะเลาะวิวาทมีข้อพิพาทใดๆก็แล้วแต่มันจะคลี่คลายได้นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดวิธีใดก็แล้วแต่สิ่งต่างๆจะมีทางออกร่วมกันอย่างเช่นการเจรจาไกล่เกลี่ยได้การยอมความหรือแม้แต่เรียกว่าการหันหน้าเข้ามาหากันพูดกันดีๆระหว่างคู่กรณีนะครับบางทีถ้าคุณมีปัญหาใดๆมายาวนานก็อาจจะตกลงกันได้เออทะเลาะกันไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแยกย้ายกันไปมีความสุขดีกว่าแบบนี้จะได้ความสุขกายสบายใจกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะครับและที่แน่ๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นใบนี้ใบเดียวอาจจะดูน่าวิตกหวั่นใจสักหน่อยแต่ใบแวดล้อมไพ่ขยายดีมาก คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีความสุขความสบายอย่างน้อยที่สุดสำหรับตัวคุณเองคุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องส่วนตัวนะคิดหวังการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จช่วงเวลานี้ถ้าคุณคนโสดคุณสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขส่วนตัวไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องพึ่งพิงใครคุณสามารถดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่มีใครตอนนี้แต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าตอนนี้มีคนชอบคุณอยู่รักคุณอยู่อยากเข้ามารักคุณมาก มีใครบางคนตกหลุมรักคุณมากและมองคุณในแง่ดีมากในสายตาเขาหรือเธอเขามองคุณน่ารักสุดๆพลังงานของราชินีถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงสามารถสลับฝั่งกันได้ไปดูเป็นพลังงานรวมได้หมายถึง คนที่ดูสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานนุ่มนวลดูดีแบบนี้นะครับถ้าเป็นพลังงานฝั่งเขาแปลว่าคุณจะเจอคนดีคนน่ารักนะครับและในสายตาเขาเขาก็มองคุณน่ารักเช่นเดียวกัน คนคนนี้จะเข้ามาอยากจะมีอนาคตที่ดีร่วมกับคุณนะครับเป็นไปได้ด้วยว่าณเวลานี้คุณกับเขามีอนาคตที่ดีร่วมกันแล้วแต่ไม่ใช่ในฐานะคนรักแต่จะอยู่ในฐานะของเพื่อนร่วมงานคนร่วมโปรเจกต์หรือหุ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณทั้งสองคนมีอนาคตที่ดีร่วมกันอยู่ณเวลานี้เป็นไปได้ในบางท่านนะครับกำลังทำสิ่งดีๆร่วมกันสานฝันสานกิจการบางอย่างร่วมกันในฐานะเพื่อนหรือในฐานะหุ้นส่วนดังกล่าวแต่เพื่อนหรือหุ้นส่วนดังกล่าวหรือใครสักคนที่กำลังพัฒนาบางอย่างกับคุณตอนนี้เขาเริ่มคิดมากกับคุณเขาเริ่มหลงรักคุณมากขึ้นแล้วก็เรียกว่าอาจจะเป็นการแพ้ความใกล้ชิดแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเจอกันบ่อยๆใกล้ชิดกันบ่อยๆทำให้เขาเริ่มหวั่นไหวเริ่มรักคุณคุณไม่ต้องกลัวนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเกิดจากความวูบวาบหวั่นไหวหรือเปล่ามันจะคงทนถาวรหรือเปล่าคุณไม่ต้องกังวลสิ่งที่ดีงามตอนนี้คือคุณกับเขาสามารถมีการพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันได้แล้วก็ เติบโตไปด้วยกันได้อย่างน้อยที่สุดในฐานะกัลยาณมิตรเพื่อนร่วมงานหรือใดๆก็แล้วแต่ที่ สามารถมีการเติบโตพุ่งทะยานไปข้างหน้าร่วมกันมีความก้าวหน้าร่วมกันทั้งการงานการเงินร่ำรวยเฮงปังไปด้วยกันแบบนี้อย่างน้อยที่สุดถ้ายังไม่เกิดการลงเอยแบบคู่รักคุณกับเขาจะสร้างผลงานที่ดีร่วมกันมีโอกาสเป็นที่รู้จักของสังคมในวงกว้างมีโอกาสทำเงินได้มหาศาลเรียกว่าตามสเกลของงานที่คุณทำอยู่ถ้าคุณทำการค้าขายเล็กๆน้อยๆคุณจะมีการเติบโตขึ้นโดยลำดับแต่ถ้าคุณทำการใหญ่ทำงานสเกลใหญ่อยู่คุณมีโอกาสจะโด่งดังมีชื่อเสียงได้ประมาณนี้เลยนะครับและยิ่งคุณกับเขาประสบความสำเร็จร่วมกันมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้คุณกับเขามีใจให้กันมากขึ้นเท่านั้นโดยบางทีคุณเองก็ไม่รู้ตัวเขาเองก็อาจจะไม่รู้ตัวแต่บางทีก็อย่างที่บอกกันนะครับบางทีมันแพ้ความใกล้ชิดอยู่กันไปอยู่กันมาเออปิ๊งกันตกหลุมรักกันขึ้นมาประมาณนี้มีการเฉลิมฉลองร่วมกันมีสิ่งดีๆที่มอบให้แก่กันและกันนะครับเรียกว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันมีสิ่งดีเกิดขึ้นร่วมกันคุณอยากได้อะไรจะได้มีโอกาสประสบความสำเร็จร่วมกันสูงมากและคนคนนี้ที่เขาจะมาตกหลุมรักคุณเขาไม่เคยรักใครมากเท่าคุณมีโอกาสเป็นคนใกล้ชิดดังกล่าวนะครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ราวปาฏิหาริย์ตั้งแต่เรื่องการงานการเงินบางทีบางท่านมีหนี้สินอยู่หรือว่าธุรกิจที่ทำอยู่ มีทีท่าว่าจะเหมือนจะไปไม่รอดแต่อยู่ๆก็กลับฟื้นขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์บางทีการคนค้าคนขายที่เงียบเหงาไม่มีลูกค้าเลยอาจจะมีลูกค้าเยอะขึ้นมาโดยคาดไม่ถึงแบบนี้สิ่งดีๆที่คาดไม่ถึงกำลังจะเกิดขึ้นและมันเป็นต้นเหตุที่ดีของการรักกันความรักกันในครั้งนี้ยิ่งใกล้ชิดยิ่งรู้สึกดีๆยิ่งมีความรักให้แก่กันแบบนี้บางทีเขาอาจจะยังไม่แสดงออกอะไรแต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าคนใกล้ชิดของคุณคนนี้รักคุณมากขึ้นทุกๆวันคุณจะถูกตกหลุมรักจากคนใกล้ตัวดังกล่าวนะครับถ้าคุณมีคนใกล้ตัวหลายคนอยากสังเกตว่าใครที่โดดเด่นเป็นพิเศษอยากจะไปลองสังเกตดูนะให้ไปดูคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับรุ่นราวคราวเดียวกันเป็นคนอบอุ่นใจดีอาธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เด่นนะครับแล้วก็ได้ธาตุลมก็ได้มิถุนตุลกุมได้พอประมาณแต่จะไม่เด่นเท่าธาตุไฟกับธาตุน้ำนะครับประมาณนี้เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ก็ดูไว้เป็นแนวทางตามตำราสากลเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนในชีวิตจริงก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆควบคู่กันไปด้วยนะครับที่สำคัญคือโดดเด่นมากเรื่องความเป็นคนสนิทรู้จักกันอยู่แล้วนะถ้าเป็นใครใหม่ๆมาไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเจอกันทักมาจีบแบบนี้เลี่ยงได้เลี่ยงบล็อกได้บล็อกไปเลยระวังโดนหลอกคนคนนี้จะต้องรู้จักกันอยู่แล้วเป็นคนสนิทชิดเชื้อกันทำงานร่วมกันหรือเป็นหุ้นส่วนกันอะไรแบบนี้จะโดดเด่นมากยิ่งใกล้ยิ่งรักกันความหวั่นไหวของความใกล้กันทำให้เขารักคุณมากเขาตกหลุมรักคุณและมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ครองคู่กันได้ในอนาคตนะครับอย่างน้อยที่สุดเขาจะทำให้คุณสบายใจเขาจะไม่เบียดเบียนคุณเขาจะไม่ทำความเดือดร้อนให้คุณคนคนนี้นะการมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นการเจริญรุ่งเรืองร่วมกันด้วยนะเติบโตไปด้วยกันไปได้ไกลและร่ำรวยมั่งคั่งไปด้วยกันประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดวันนี้กันอีกสักหนึ่งใบนะครับ ว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติม หรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆ หรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โหสิบเหรียญ Ten of Pentacles เปิดกันเห็นเห็นไม่ธรรมดาโชคลาภรออยู่ใบนี้ตีความตรงๆ คือการเงินที่วิเศษมากไพ่มหาเศรษฐี และถ้าตีความด้านความสัมพันธ์แปลว่ามีโอกาสสมหวังด้านความรักความสัมพันธ์นะครับ ไม่ธรรมดาดวงดีมากแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ